ดีค่ะคุณแอฟวันนี้มีเคสอะไรมาแบ่งปันบ้างเอ่ย
ค่ะวันนี้นะคะก็จะเป็นแชร์เรื่องของ นายทหารค่ะ เป็นไตระยะ3ค่ะไตระยะ3กลางนะคะก็คือ GFR อยู่ที่EGFR อยู่ที่
ค่ะ
49.31 ค่ะ 49.31 ค่ะ
อ๋อครึ่งหนึ่งแล้วเหลือครึ่งเดียวแล้วนะคะ
ค่ะก็คือเป็นไตระยะ3แล้วทีนี้ก็ด้วยนายทหารนะคะก็คือเขาก็จะเป็นใช้ชีวิต
ต้องดื่มใช่ไหมใช่ไหม
ดิ้งค่ะดิ้งมีการ
เพราะทหารนี้
ใช้
พ่อมีทหารอากาศนี้ก็นึกอ่อกนะคะ
ใช ค่ะ ก็ทำให้เป็นแบบไตก็แย่ลงนะคะก็ทีนี้ก็ติดต่อมาก็ขอ ก็มีแนะนำให้ทานอูมิไปนะคะก็ทานอูมิ2ซองวันละ2 ซองใช่ค่ะทานอูมิวันละ2ซองทีนี้หลังจากทานไปก็คือ
วันละสองซองค่ะ
สำหรับ นายทหารท่านนี้จะดีว่าคือเขาก็รักตัวเองอะเนาะเขาต้องการ
เขามีโรคประจำตัวอะไรอย่างอื่นไหมคะ
ไม่มีโรคประจำตัวเพียงแต่ว่าการใช้ชีวิตแบบว่าด้วยการ
แค่ดื่มหนัก
ด้วยทหารนะคะ
แล้วก็สังสรรค์
ใช้สังสรรค์อะไรพวกนี้ก็ทำให้แบบว่าสุขภาพ
ไตเสื่อม
ค่ะก็ไตก็เลยแย่ลงไป
แต่ก็ไม่ได้มีโรคประจำตัวที่ต้องทานยาอะไรอย่างนี้
ไม่มีค่ะไม่มีทีนี้ก็เขาก็อยากจะดูแลตัวเองนะคะก็ติดต่อมาก็ให้ทานอูมิ2ซองวันละ2ซองทีนี้เวลา ทานอูมิวันละ2ซองก็ ดีว่านายทหารท่านนี้ดูแล อาหารการกินใช่
คุมอาหารด้วยโอเค
ดูแลอาหารได้ดีค่าของเสียก็คือไม่สูงทำให้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อ่า
ไปตรวจสุขภาพคือตรวจเลือดอะค่ะตรวจเลือดดูผลทุกๆ1เดือน1เดือนก็ไปตรวจแล้วก็ดูผลว่า
ไปตรวจแล้วอ๋ออยากรู้ว่าตัวเอง
อาหารที่ทานไปสามารถที่จะ
ถูกต้องไหมดีไหม
ถูกต้องไหม คุมได้ไหมค่ะ
โอ้ดีใจ
ก็
ใส่ใจดีนะ
ใช่ค่ะ
อายุเท่าไหร่นะคะ
อายุ58ค่ะ
58 ใกล้เกษียณแล้ว
ใช่อายุ 58ค่ะทีนี้พอผ่านไป3เดือนก็แจ้งมานะคะก็บอกว่าไปหาคุณหมอมาตอนนี้ EGFR ขึ้นมาที่
อ่ะ ว้าว
72.25
โอ้ยดีใจจังเลย
เป็นไต
ดีใจ
ก็คือไตขึ้นมาเป็นระยะ2แล้วค่ะเนี่ยเขาก็มี
70เท่าไหร่นะขึ้นมา20 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย โอ้ 72ขึ้นมา 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ
72.25 ค่ะขึ้นมาที่ไตระยะที่2 นี้
นี่ 3 เดือนเนาะ
ค่ะเขาบอกฝากขอบคุณด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะ
วันละ2 ซอง โอ้
อันนี้
แล้วนี่ค่าของเสียก็คือไม่เคยเกินเลยสิเพราะเขาคุมดีใช่ไหม
ค่าของเสียไม่ คุมเขาคุมอาหารดีมากค่ะก็คือค่าของเสียจะไม่เกินมันก็เลยทำให้ค่า EGFR ขึ้นมาดีมาก
ใช่เพราะว่าค่า EGFR เนี่ยมันเกิดจากการคำนวณเนาะ
ใช่
คำนวณในการเอาครีเอตินีนมาคำนวณครีเอตินีนก็คือค่าของเสียถ้าเราคุมอาหารดีค่าของเสียคือครีเอตินีนต่ำเนี่ยเอาไปคำนวณ EGFR ปุ๊บเนี่ย EGFR ก็จะเพิ่มขึ้นได้ถ้าเราคุมอาหารดีเนาะโอ้นี่เคสนี้ก็เห็นชัดเลยว่าการคุมอาหารไม่ให้ค่าของเสียสูงไม่ให้ค่าครีเอตินีนสูงเนาะ
ใช่ ใช่ ค่ะ
ไม่เป็นภาระของไตแล้วก็ทานอูมิฟื้นฟูวันละ
2 ซองค่ะ
2 ซอง 3 เดือน
ใช่ค่ะ
นะคะต่อเนื่อง EGFR ไตทำงานดีขึ้น 20% 21% เลยนะคะ
ใช่
เยอะมากเลยนะคะ เคสนี้ก็ประทับใจมากขอบคุณคุณแอปมากค่ะ
ค่ะขอบคุณ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.